ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการของพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะ กับแขกรับเชิญเกี่ยวกับความรักของเรานะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมนุษย์เราบนโลกใบนี้ล้วนที่ต้องการความรักเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีนี่ก็เป็นล่ามแปลภาษาให้กับน้องเขานะคะน้องเขามีความรักเรื่องกับแบบว่าเป็นมือที่3ของอีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าผู้ชายบอกว่า ไม่มีความรักไม่มีคนอื่นแต่ว่าน้องเขาก็ไปแทรกอยู่ตรงกลางระหว่างสองคนนี้ครับน้องเขาจะต้องทำยังไงดีครับ
นี่แหละเป็นปัญหาสำคัญของมนุษย์เราที่อยู่บนโลกนะครับ เพราะว่าความรักก็เกิดจากคนสองคนมารวมตัวกันครับ เพราะว่ามันจะเกิดความรักได้ก็ต่อเมื่อคนหนึ่งคนมารวมตัวกันครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนต้องการแก่ความรักแม้กระทั่งสัตว์ก็ยังต้องการความรักนะคะ
เยอะแยะแล้วก็เต็มเลย ซึ่งน้องเขาบอกว่าคือเจอด้วยกันครั้งแรกก็คือไปเที่ยวห้างค่ะแล้วก็น้องเขาก็แบบผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาขอเบอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็น้องเขาก็เลยแบบว่า พอคุยไปสักอาทิตย์หนึ่งน้องเขาก็เลยถามว่ามีใครหรือยังแต่แล้วก็ผู้ชายบอกว่าไม่มีใครไม่มีใครเลยก็คือตัวคนเดียวพอสุดท้ายคุยได้สักประมาณเดือนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็โทรหาเขาแล้วก็บอกว่านี่คือเป็นเมียของผู้ชายคนนั้นซึ่งน้องเขาก็เลยร้องไห้ออกมาว่าแบบทำไมผู้ชายคนนี้ต้องมาโกหกเขาด้วยซึ่งมันขัดแย้งกับคำพูดของผู้ชายที่บอกว่าไม่มีใครแต่สุดท้ายก็คือมีคนอื่นอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยสำหรับตัวของอ้อยนะครับ อ้อยมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนที่ต้องการความรัก ถ้าคนหนึ่งรักคนหนึ่งไม่รัก มันจะไม่เกิดความรักบนพื้นของมนุษย์เด็ดขาด ถ้าเอาง่ายๆคือตบมือข้างเดียวไม่ดังเท่าที่กับน้องเขาที่ได้เล่าไว้นะคะ
ซึ่งน้องเขาบอกว่า ก็คือน้องเขาคือพยายามไม่อยากติดต่อกับผู้ชายคนนี้แล้วแต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็คือมาระรานเขาแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็คิดว่า น้องเขาไประรานไปอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็คือมาหาถึงคอนโดน้องเขาแล้วก็น้องเขาบอกว่า น้องเขาก็เคลียร์อะไรเรียบร้อยน้องเขาบอกว่านี่นะเขาก็เลยน้องเขาก็เลยแบบบล็อกทุกอย่างเพราะว่าน้องเขาบอกว่ายังไงเราก็ต้องสู้เราต้องอยู่ให้ได้เราไม่ใช่ว่าจะอยู่กับผู้ชายอย่างเดียวต้องสู้ค่ะต้องสู้จึงจะชนะ ต้องสู้จึงจะชนะ
สู้นะครับ สู้นะครับสู้สู้
ต้องสู้จึงจะชนะ
ต้องสู้
ต้องสู้ ต้องสู้ ต้องสู้
สู้
ต้องสู้
สู้
ต้องสู้
สู้โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
นี่ก็คือ
โอเคค่ะ
รายการวันนี้ขอ
สวัสดีค่ะ